ส่วนเก็บผักบุ้งกับมาถุงมันหย่อนแย่งกันอย่างคัก อเนจอนาถ หันบ่แต่งจังซี่หมู่เจ้าก็สิลืมว่าแม่นเจ๊โบล่ะจ้าก็สิจัดเต็มจักหน่อย ไปแหละ ไป
กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้
ยอดใหญ่ยอดน้อยเก็บเอาไปหมดโลด
คลิปบรรยากาศ ไปเก็บผักบุ้งอยู่ทุ่งนามาให้เบิ่งเด้อจ้า
มียามีหยังดอก บ่มียามีหยัง
อันนี้มันความแตกต่างกับผักบุ้งน้ำกับผักบุ้งนานี่มันต่างกันเพราะว่าหยัง หันมันอยู่ในน้ำมันสิมีพวกปลิงพวกพยงพยาธิแม่นบ่จ้ากินแล้วมันก็สิแบบว่า บ่ค่อยปลอดภัยปานใดเนาะแต่ว่าผักบุ้งอยู่เทิงบกนี่มันจะบ่มีปลิงบ่มีพยาธิจ้า มันก็สิเกิดตามลักษณะของพื้นดินไปยอดมันอาจสิบ่ใหญ่อ้วรั่วคือหยังในน้ำเนาะแต่ว่ามันก็สิปลอดภัยกว่าหลายหลายจ้าไปเก็บอยู่อัน เคิ้นว่าอิหยังก็ดอนแก้วของน้าจ้าเรือนอยู่ใกล้ๆกัน เพิ่นมันปลูกมันเกิดเองตามธรรมชาติบัดทีนี้มันหลายหลายจนว่าบ่มีคนมาเอาไปกิน เพิ่นได้ดึงไปให้งัวกินจ้าพุ่นหมู่เจ้างัวได้กินผักบุ้งเด้อจ้ากินแล้วคือสิตาหวานคักเนาะจ้างัวนั่นก็ได้
เป็นจั่งซี้ก็บ่แม่นเจ๊โบ
เจ๊โบสิเว้าสู่ฟังเด้อเพราะว่าหยังมันงามงามเห็นแล้วก็งึดหลาย หันไปนี่มีแต่เขียวอากลากยอดอ้วรั่วเอี้ยเลี่ยขึ้นพอวอแพแวเต็ม เต็มไปเบิดเลยจ้ะเห็นแล้วอยากเก็บไปกินกับอิหยังหมู่เจ้าเห็นแล้ว กินกับตำบักหุ่งซั่นตั่วเนี่ยมันเข้ากันเข้ากันดีปานหมาจ้ะเจ๊โบสิบอกให้เด้อว่า มันเป็นหยังที่แบบว่าแซ่บแรงแล้วก็ปลอดภัย เพิ่นบ่ได้ฉีดเพิ่นบ่ได้ฉีดสารเคมีฉีดสารพิษอะไรใด ๆ ลงไปเลยเด้อพี่น้องจ๋า นี่แหละ
ลากเป็นม่วนใส่
ของบ้านเฮาเจ๊โบถึงบอกถึงย้ำตลอดว่า เวลาเฮาสิกินสิอยากอิหยังว่าแต่เฮาเป็นคนหมั่นเป็นคนขยันเด้อจ้าหากินได้ทุกอย่างบ่จำเป็นต้องไปซื้อเขากินเลย ว่าแต่เฮารู้จักไปหากินหั้นคนขยันนี่ หาไปพ้อหั้นคนขยันอีหลีเดะเห็นแบบนี้นี่เก็บไปขายได้กำละ10กำละ5บาท ก็ได้เงินร้อยมากินแล้วแต่มื้อรายวันเด้อจ้ะแต่ว่าบางคนบ่ขยันไงก็เลยบ่มีรายวันเด้อจ้ะเบิ่งแหน่อาชีพนี่มันสร้างได้ตลอดเวลาเลยว่าแต่รู้จักหา หาแล้วก็ไปขาย ขายให้ถูกตรงประเด็นถูกใจคนแต่ว่าพูดถึงเงิน5บาท10บาทสมัยนี้ก็สิบ่มีเด้5บาทบ่มีแล้วเขาขาย10บาทกันเบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละ
ส่วนเก็บผักบุ้งกับมาถุงมัน หมู่เจ้าก็
ว่าแต่อยากกินหยังนี่ย่างลงทุ่งขี่มอเตอร์ไซค์ตรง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 กันมาเลยจ้ะอันสิเว้าพื้นเจ้าของญ้อนหยังว่าติ สิไปถ่ายคอนเทนต์แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ตื่นเช้าแต่ตี 5พู้นเด้เลือกชุดก่อน <laughs> เจ๊โบสิเลือกชุดก่อนมื้อนี้สิใส่ชุดหยังน้อสิใส่ซิ่นตรงใดน้อสิใส่เสื้อตัวใด
บ่มีพยาธิบ่มีสารพิษยาฆ่าหญ้าฆ่าโยบ่มี
มันจั่งสิเข้ากับบรรยากาศ โตนี้ใส่แล้วก็สิบ่ใส่ห้ามใส่ซ้ำกันเด้อจ้าสโลแกนเด้อจ้ามื้อหนึ่งนี่เราต้องเป็นดาราท่านหนึ่งเราสิรับบทบาทอิหยังมื้อนี้สิเป็นบทบาทนางเอกมาเก็บผักบุ้งจ้า <laughs> ละครเรื่องนี้แสดงนำโดยเจ๊โบเด้อจ้า พุ้นน่ะ ชุดเพิ่นอลังการงานล้านดาวอย่างคัก
ไปหยังพุ้น โอ้ เป็นบ้า
เจ้าว่าสิน เจ้าว่าเสีย อู้ย เจ้าว่าไปหามาแต่ไสเนาะเจ้านั่นก็เด้อเจ๊โบเอ้ย งึดจ้ะงึด นี่ล่ะการเป็นอันเคิ่นว่าอีหยัง การสิมีรายได้เป็นนักแสดงมันก็ต้องเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ต้องลงทุนเนาะจ้ะ อันแล้วแต่สไตล์ผู้ใดล่ะจ้ะ แต่ว่าเจ๊โบก็สิเป็นสไตล์สโลแกนนี่ล่ะจ้ะทุกคน จั่งหมู่เจ้าจั่งสิจำเจ๊โบได้แม่นบ่ หั้นสิให้เป็นแนวอื่นหมู่เจ้าก็สิจำเจ๊โบบ่ได้อีก เบิ่งหมู่เจ้าเห็นยอดผักบุ้งบ่ อันนี้มันสิอยู่ใกล้น้ำ อยู่ใกล้น้ำมันสิงามกว่าอยู่เทิงค้อยจักหน่อยหนึ่งจ้ะ นี่ อันนี้มาอีกหม่องหนึ่ง หม่องที่เพิ่นเลี้ยงปลาจ้ะ เพิ่นบอกว่า สูเก็บดีๆ เด้อ สูอย่าพากันมื่นลงไปเด้อ หันมื่นลงไปนี่ ตายบ่ได้คืนนี่นั่น เพราะว่าน้ำท่วมหัวเหียนมือจ้า เจ๊โบก็เป็นคนหนึ่งเด้อที่ว่ายน้ำก็บ่เป็น จะแม่นซั่วหลายจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย เป็นลูกชาวนาอย่างนี้หึงว่ายน้ำก็บ่เป็นจ้า เป็นอยู่หึงลอยคอขึ้นมาคือหมาน้อยนี่แหมจ้า แต่ว่าหันว่ายอีหลีนี่ว่ายบ่เป็นดอกจ้า ก็ย้านก็เสียวอยู่เด้ แต่ว่าเพื่อผักบุ้งเฮาก็เก็บทน เก็บทนเอา เก็บเอาจ้ะ เก็บแล้วไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ อย่าเพิ่งมันเบิ่งให้มันจบเด้อจ้า คลิปนี้อย่าเพิ่งไป เพราะว่าปิดท้ายนี่สิมีคลิปตำบักหุ่งมาอวดให้เบิ่งกินจ้ะ โอ้ย เจ๊โบคิดฮอดบ้านจ้า นี่เจ๊โบคิดฮอดคัก เว้าอยู่นี่ก็คิดฮอดบ้านบักอย่างแฮงเลย เอาคลิปถ่ายกลับบ้านไปนี่ ถ่ายคลิปวิดีโอจนว่าเต็มเมมโมรีโทรศัพท์เบิดจ้า แล้วก็สิมาตัดต่ออยู่กรุงเทพฯจ้า บางเทื่อหันตัดลงไปอยู่บ้านเฮาหลายๆ นี่มันอาจสิเบื่ออาจสิซ้ำซากเนาะจ้า ก็เลยเก็บมาตัด หันอยากมีโทรศัพท์จัก 10 เครื่องแหมพี่น้อง คือสิดีเนาะ ถ่ายแล้วก็ถ่ายเก็บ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 ไว้ เจ๊โบว่าคือสิดูได้ประมาณปีหนึ่งพุ้นล่ะ เมมโมรีเจ๊โบโทรศัพท์ คลิปนี้คือสิมีแต่คลิปอันมโนภาพว่าเจ้าของอยู่บ้านเด้อ ประมาณนี้เด้อจ้า เพิ่งเนี่ย เบิ่งเด้อท่าทางเพิ่น โอ้ย เจ้าว่าปวดหลังปวดแอวแล้วเนาะ เก็บผัก เจ้าว่าเต้น เจ้าว่าหยัง โอ้ย โพดโพบักแตงโมก็บ่ปานจ้ะเจ๊โบ หมู่เจ้าจ๋า เห็นคลิปนี้แล้วหมู่เจ้าก็สิคิดฮอดบ้านคือเจ๊โบเนาะ คิดฮอดสังคมบ้านเฮาเนาะจ้า ไปอยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาอีกล่ะ มาอยู่นี่ก็นอนคิดฮอดแต่บ้านเจ้าของ นอนคิดฮอดแต่หน้าพ่อหน้าแม่จ้ะพี่น้อง นับมื้อนับเว็นอยากเมียบ้าน อยากเมียบ้าน อยากเมียไปเก็บเห็ดแหมจ้า หน้านี้แหม อยากเห็นเขาลงคลิปอึ่งออก ก็อยากเมียไปจับอึ่งอีกล่ะจ้ะ แต่เว้าอีหลีเด้อ หันให้จับอีหลีก็บ่กล้าจับดอก เป็นคนย้าน เป็นคนย้านอืดขี้คากประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าเห็นนี่ก็ว่ามันน่ารักอยู่ แต่ว่าให้จับก็คือบ่กล้าจับดอก แล้วบ้านเจ๊โบก็เป็นบ้านที่แบบบ่กินอึ่งเด้ เฮือนเจ๊โบ เอาเฮือนเจ๊โบดีกว่า บ่กินอึ่ง แต่ว่ากินกบจ้ะ เห็นแต่เพิ่นว่ากินอึ่งเนี่ยมันเป็นราชาของอาหาร อาหารสัตว์สี่ขาเลยแม่นบ่ เขาบอกว่าไข่อึ่งนี่มันสุดยอดเลย เจ๊โบสิอยากซิมจักครั้งหนึ่งในชีวิตอยู่จ้า หันมีโอกาสเนาะ พุ้นล่ะ หันได้กินก็สิได้เมียบ้านพุ้นล่ะจ้า ไปกินหันสมมุติว่าอยู่กรุงเทพฯ คือสิบ่กล้ามาต้มกินดอก หันต้มกินนี่ โอ้ เขาคือสิไล่ออกจากเฮือนเลยจ้า คนอยู่เฮือนนี่ เขาย้าน เขาสิว่าสงสารมันนะ เธออยากกิน เขาก็สิว่าประมาณนี้ล่ะจ้า เบิ่งจ้า เบิ่งบรรยากาศแหน่ ลมพัดแฮง ลมพัดตึงตึง ลมพัดตึงมาเลยจ้า เห็นบ่นี่ โอ้ย มีแต่ลมแฮง บรรยากาศดีดี หันออกมาอยู่ทุ่งนาเด้อ บ่มีคำว่าฮ้อนจ้า เป็นตามาตำบักหุ่งเนาะหมู่เจ้า ตำบักหุ่งเอาพาข้าวลงไป นั่งปูเสื่อปูสาด เว้ากันโสเหล่กันใต้ต้นไผ่ โอ้ย คือสิดี นั่น เว้าเรื่องตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็ลอยมาใส่หน้าเลยจ้า พุ้นน่ะ สีสันแซ่บเป็นตาหน่ายพุ้น ต้องม่วนกินกับผักบุ้งคำใหญ่ๆ ผักบุ้งกำใหญ่ๆ บ่มีพิษ บ่มีสารเคมี บ่มีหยัง เบิ่งแหน่ โอ้ยเนาะ ตายตายตาย เว้าแล้วก็อยากฆ่ากันทางอ้อมนี่นี่ เฮ็ดคลิปแบบนี้นี่อันตราย อันตราย บ่ไหว บ่ไหวเลยเจ๊โบ มื้อนี้ต้องไปหาตำบักหุ่งมากินแล้วทุกคนจ้า อันนี้ก็เป็นคลิปเอาบรรยากาศบ้านเฮามาฝากเด้อจ้า ผู้ใดก็อันเขินว่าหยังเห็นแล้วก็สิคิดฮอดบ้านคือเจ๊โบแหล้วเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้เจ๊โบเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่าล่ะจ้า ฮักทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณ FC จ้า เจ๊โบไปแล้วเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า ไปหาตำบักหุ่งกินก่อน ตื่นเช้ามาก็อยากกินแต่ตำบักหุ่ง จ้าแม่นหยังแม่แย่อันนี้ก็เด้อ ไปแล้วจ้า